โอ้ ใส่ฮูก็เป็นตั๊วเนี่ย ใส่ดีๆ ใส่ดีๆ เอาไปใส่อีกแล้วบัดเนี่ย เอ้ย เนาะ ปั้นเอ้ย อย่าเอาไปถิ่มเด้อ มาเด้อ มาเด้อ เนี่ย อยู่ไสล่ะ เก็บมานำเด้อ เก็บมานำ เก็บมานำ เอาพี่ พี่ พี่ เออ รู้จักเก็บมาอีหลีตั๊วเนี่ย เนี่ย มาใส่เนี่ย มาใส่เนี่ย มาใส่เบิ่งดู เออ เอาวางใหม่ วางก่อนนะแม่ เนี่ย เนี่ย เอาออก เอาออก มาใส่กล่องเร็ว มาใส่กล่องเร็ว นี่ มาเร็วเร็ว ข้าวปั้นมาเร็วเร็ว